โดยขั้นตอนที่1นะครับ หั่นใบสาบเสือ ใบบัวบก และใบมะขามให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับ
If this world were mine.
2นะครับ ชั่งส่วนผสมอย่างละ 30 กรัมครับ 3. ตวงน้ำมันคาร์เนชั่น ปริมาณ 120 มิลลิลิตร จำนวน 3 แก้วครับ 4. ตั้งกระทะแล้วนำน้ำมันคาร์เนชั่นใส่ลงไป จากนั้นตามด้วยใบสาบเสือและคนให้เข้ากัน รอจนใบสาบเสือนั้นกรอบ และจึงตักแยกใบสาบเสือออกจากน้ำมันที่ได้สกัด 5 นะครับ ทำขั้นตอนที่ 4 ซ้ำอีกครั้ง แต่เปลี่ยนจากใบสาบเสือเป็นใบบัวบกและใบมะขามครับ 6. หาประสิทธิภาพในการห้ามเลือด โดยใช้เลือดหมูผสมเข้ากับน้ำมันแต่ละชนิด และทดสอบความหนืดผ่านพื้นเอียง จากการหาประสิทธิภาพนะครับ พบว่าใบสาบเสือมีประสิทธิภาพในการห้ามเลือดมากที่สุด นำขี้ผึ้งตั้งไฟ ใส่วาสลีนลงไป เคี่ยวจนละลายครับ 9. เติมน้ำมันสาบเสือ สารสกัดเปลือกมังคุด และแตงกฤษเล็กน้อย ด้วยน้ำมันหอมระเหย 10. นำไปใส่พิมพ์ทนความร้อน หรือตลับทิ้งให้เย็นปิดฝาให้เรียบร้อย
If this world.